ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะดิฉันขออนุญาตดำเนินแบบปูพื้นไปพลางๆก่อนระหว่างรอทุกท่านเข้าประจำที่นะคะ ช่วงต้นเราก็ได้คุยกันดิ้นหมายถึงตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะที่เรามีการคุยกันว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งมรดกวัฒนธรรมและชุมชนโบราณริมน้ำเจ้าพระยาโดยผู้อำนวยการสำนักผังเมืองผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยวกทมผู้อำนวยการสำนักโบราณคดีนะคะซึ่งก็ได้คงคุยไปแล้วระดับหนึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างสองชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้วโดยที่มีอาจารย์ประภัสกับอาจารย์รุ่งโรจน์ได้อธิบายให้ฟัง หลังจากนี้จะเป็นตัวอย่างเล็กๆที่เป็นรูปธรรมตัวอย่างหนึ่ง ซึ่งคุณสุกัญญาจะมาเล่าให้ฟัง เป็นตัวอย่างรูปธรรมเล็กๆที่สำคัญเพราะว่าคุณสุกัญญาเนี่ยอยู่อาศัยติดกับโรงเรือพระราชพิธีอู่เรือพระราชพิธี เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะนกจะขออนุญาตว่าในช่วงเวลาประมาณสักยี่สิบนาทีเนี่ยให้คุณสุกัญญาฉายภาพชุมชน ที่เคยอยู่อาศัย จากเรื่องเล่าหรือจากวัยของคุณสุกัญญาเอง ปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่สองสามประเด็นนะคะหนึ่งภาพอดีตสองปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่และความฝันในอนาคตว่าอยากให้ชุมชนเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อว่าถ้าอยากให้เป็นอย่างนั้นจะช่วยกันอย่างไรเชิญค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คือก็ตื่นเต้นนะคะ โทษที <laughs> คือจะพูดไม่มีหลักทางวิชาการอะไรนะคะ แต่ว่าจะพูดของแบบเป็นประชาชนคนหนึ่งที่อยู่ในชุมชนวัดดุสิตนะคะ เป็นชุมชนที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยา และก็ปากคลองบางกอกน้อยนะคะ ภาพนี้ก็เป็นภาพของชุมชนสมัยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีเขื่อนนะคะ นะคะ ก็จะเป็นบ้านชุมชนแบบนี้ ตรงนี้อาจจะไม่ชัดนักก็เป็นภาพของเมื่อสมัยก่อนที่ไม่มีเขื่อนเหมือนกันฮะ ต้นไม้ที่เห็นใกล้ๆตรงนั้นก็คือต้นลำพูนะคะ เพราะฉะนั้นสมัยก่อนนี้ก็มีหิ่งห้อยเป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะ มีต้นลำพูต้นตีนเป็ดชาวบ้านก็อยู่กันริมคลองนะคะ ใช้น้ำคลอง ตรงนี้เป็นคลองขนมจีนนะคะ คลองขนมจีนนี่คือแยกมาจากคลองบางกอกน้อยอะค่ะ ที่จะออกไปถึงพระปิ่นเกล้าได้นะคะ เป็นคลองเล็กๆ ซึ่งคลองนี้ก็เคยมีเรือสินค้าค่ะ ลำที่ไม่ใหญ่มาก แต่ก็จะมีโอ่งมาขายนะคะ โอ่งแล้วก็จะมีสินค้าต่างๆ สินค้าทางการเกษตรอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็จะมีพวกถ้าเป็นอาหารการกินก็จะเป็นพวกข้าวโพดคั่วนะคะ แล้วก็ขนมถังแตก ซึ่งจะมาประจำให้เห็น แล้วก็ เอ่อขนมเฉาก๊วยอย่างเงี้ยค่ะ จะพูดถึง ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ของชุมชนนี้นะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้มาตั้งมาสี่สิบกว่าปีแล้วนะคะตั้งแต่เกิดมาแล้วก็ เป็นนับถือศาสนาพุทธนะคะแต่ว่าเรียนกับมุสลิมมาตั้งแต่เด็กมุสลิมตรงนั้นแล้วก็คืออยู่รวมกันอย่าง ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพราะตรงนั้นจะมีทั้งวัดและมัสยิดนะคะเก่าแก่อยู่ อืมแล้วก็วิถีชุมชนในนั้น คือสมัยก่อนนี้ก็จะมีอย่างที่บอกนะคะมีวัดของพุทธมีมัสยิดของอิสลามเราก็จะมี คนทรงเจ้ามีอะไรให้อยู่ร่วมกันไป เอ่อแล้วก็มี มีหมอแผนโบราณนะคะที่จะมีการกวาดยามี รักษาโรคเริมโรคงูสวัสด์นะคะซึ่งหายได้จริงด้วยนะคะ แล้วก็ มีหมอ แผนปัจจุบันด้วยแต่ในปัจจุบันนี้ในชุมชนไม่มีแล้วนะคะหมอปัจจุบันแผนแผนปัจจุบันนะคะ เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะภาพนึง <laughs> ส่วนภาพนี้นะคะ คนเห็นอาจจะนึกว่าเป็นภาพคนป่าอะไรเงี้ยนะคะแต่คือเป็นภาพการละเล่นหน้าขบวนงานบวชนะคะ ของคนสมัยก่อนนะคะขอถัดไปนิดนึง นะคะเป็นขบวนอย่างนี้ตรงนี้ก็คือทางที่เข้าจากตรงพระปิ่นเกล้าเข้ามานะคะจากวัดดุสิตเข้ามาข้างในซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็กลายเป็น ที่จอดรถเป็นเมนวัดดุสิตตรงแถบนั้นนะคะ นะคะ เออแล้ว ตรงนี้ดูก่อนนะอะไรกันก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือภาพงานบวชนะคะสมัยก่อน ซึ่งที่เห็นการละเล่นเมื่อกี้นี่คืองานบวชของพี่คนนี้ค่ะ ก็คงจนผ่านไปประมาณสักเกือบหกสิบปีแล้วค่ะ จะ เอ่อจะบอกว่า พูดถึงชุมชนที่บอกว่ามาจากวัดดุสิตนะคะแต่จะคือ ที่บ้านอยู่จริงๆก็คือตรงทางเข้าไปชมเรือพระราชพิธีนะคะอู่เรือราชพิธี ซึ่งตรงนั้นก็เป็นชุมชนโบราณนะคะ ก็ พูดถึงว่า เป็นชุมชนโบราณก็จะมีคนเข้าออกมากมายซึ่งทางสมัยก่อนไม่ใช่เป็นแบบปัจจุบันนี้นะคะแต่ว่าจะเป็น คือจะเป็นธรรมชาติเหมือนที่เห็นในภาพเมื่อกี้นี้ค่ะแต่ปัจจุบันนี้ความเป็นอยู่ก็รู้สึกว่าจะ มีความเป็นกันเองน้อยลง แล้วทุกคนก็ต่างคนต่างอยู่อะค่ะ ซึ่งอาชีพคือสมัยก่อนเราไม่ต้องดิ้นรนไปทำงานที่อื่นนะคะเพราะอาชีพตรงที่แถวบ้านก็จะมีการทำที่นอนนุ่นนะคะ ซึ่งเขาทำกันเป็นประจำจนเก่งมากมีมี เรียกว่าอะไร เป็นมีฝีมือมากค่ะตอนหลังก็หายไปนะคะแล้วก็ในนั้นที่ทำกันเป็นประจำก็คือการกระเทาะบัว บัวที่แข็งๆอะค่ะเอามาตากแล้วก็คือกระเทาะที่มีดีบัวมีเม็ดบัวทำขนมนะคะซึ่งตอนนี้ก็หายไปแล้วเหมือนกัน คือหลายๆอาชีพค่ะตรงนั้นหายไป หรือแม้แต่การขายถ่านซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้ถ่านกันแล้วนะคะแต่เราได้มีการขนถ่านกันมาขายทางเรือ ตอนนี้ก็หายไปแล้วไม่มีนะคะ เรา จะบอก เมื่อ อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วก็จะบอกว่าแถวนั้นก็มีพวกประเพณีวัฒนธรรมเหมือนสมัยนี้นะคะจะมี การทำบุญการเข้าพรรษาออกพรรษาวิสาขบูชาเหมือนสมัยในสมัยนี้เลยนะคะแต่สมัยก่อนเนี่ยเวลาเข้าพรรษาค่ะ ก็จะมีคนถือกระป๋องมาแล้วก็จะมาขอข้าวหรือพวกปัจจัยนะคะเพื่อจะไปถวายพระ จะมีการทำแบบนี้กันนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วเหมือนกันทุกคนชีวิตต่างคนต่างอยู่อะค่ะไม่มีการที่จะมาทำแบบนี้กันอีกแล้ว นะคะ
ปัจจุบันนี้ ปัญหาที่มีอยู่คืออะไรบ้าง สภาพความเปลี่ยนแปลงของคลองหรือการโครงสร้างอื่นๆหรืออะไรที่มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตอะค่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะคือ ตอนนี้ปัจจุบันนี้คือเรามีเขื่อนเพิ่มขึ้นมาซึ่งก็สมัยก่อนคิดว่ามันจะทำให้ป้องกันน้ำท่วมได้นะคะ ก็ได้ในระดับหนึ่งที่ผ่านมาแต่ว่าเมื่อสองปีที่ผ่านมานี้ก็ได้เห็นว่าน้ำก็ท่วมมาอยู่ดีฮะ แล้วก็เขื่อนก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะแต่น้ำก็ท่วมท่วมมากมายซึ่งไม่เคยท่วมมาก่อนก็ท่วมอะค่ะแต่ว่าสมัยก่อนตอนไม่มีเขื่อนนะฮะธรรมชาติเป็นอย่างนี้สมัยก่อนบ้านเราจะมีปลาตีนซึ่งเดี๋ยวนี้เห็นแล้วจะตื่นเต้นกันมากปลาตีนแต่แถวบ้านเรามีเป็นปกติตัวโตๆด้วยค่ะตาโตตัวโตเลยเราก็จะมีเวลาช่วงวันสงกรานต์เนี้ยก็จะมีตัวสงกรานต์ตัวเหลืองๆคล้ายๆเส้นมาม่าค่ะวิ่ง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  เดี๋ยวนี้คนเห็นก็จะงงว่าตัวอะไรแต่คือสมัยก่อนนะบ้านเรามีกันอยู่อะฮะแต่เดี๋ยวนี้หายไป แล้วก็ อย่างที่บอกก็งวงช้าง สมัยก่อนตรงอย่างเงี้ยค่ะจะมีงวงช้างอาศัยอยู่เต็มก็คือ มันมันจะเป็นระบบธรรมชาติระบบนิเวศสมัยก่อนซึ่งมีอยู่นะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว และอย่างที่บอกต้นลำพูต้นไม้เนี่ยค่ะเราก็เคยมีหิ่งห้อยซึ่งตามสมุทรสงคราม ก็คือจะตื่นเต้นกันไปดูหิ่งห้อยวิถีธรรมชาติอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่สมัยก่อนบ้านเราก็เคยมี ก็เลยไม่ทราบว่าเดี๋ยวนี้ไอ้เขื่อนที่มีขึ้นมันจะช่วยอะไรเราไหม นะคะ
ในฐานะที่อยู่ในชุมชนซึ่งจริงๆก็ถือเป็นย่านประวัติศาสตร์มีมรดกวัฒนธรรมมากมายเนาะ
ค่ะ
คุณสุกัญญาเองเนี่ยมีเคยคิดฝันไว้ไหมอยากจะให้เป็นยังไงอยากให้ชุมชนเป็นยังไง
อืม ค่ะขอบคุณค่ะพี่ คืออย่างที่บอกนะคะทาง ที่ผ่านเข้าบ้านไปนะคะคือตัวเองเรียนตั้งแต่ที่บอกฮะเรียน อนุบาลที่โรงเอ่อที่โรงเรียนของมุสลิมนะคะจนประถมก็เรียนที่วัดดุสิตมัธยมก็เรียนวัดดุสิตซึ่งย่านนั้นเลย จากตรงพระปิ่นเกล้าเดินมาสะพานอุดมอมรินทร์นะคะก็จะผ่านวัดผ่านมัสยิดแล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นชื่อเสียงระดับโลกระดับชาตินะคะก็คือเรือราชพิธีซึ่งทุกคนเห็นโอ้สำคัญมากโปรโมทกันใหญ่โตค่ะเรือพระที่นั่งสวยงามอลังการหลายๆคนก็ไม่คิดว่าอยู่ตรงนั้นนะคะคนคิดว่าเรือเนี่ยอยู่ที่ ท่าราชวรดิตบ้างหรือที่ไหนบ้างเคยนั่งแท็กซี่ทุกคนก็เถียงกัน ก็จะบอกว่าความจริงคืออยู่ตรงซอยนี้เพราะว่าอยู่มาสี่สิบกว่าปีก็คือเห็นเรือพระที่นั่งมาตลอด ทุกคนก็เข้าเข้ามาดูกันดูแล้วก็ผ่านไปนะคะเวลาคนเข้ามาดูเราก็รู้สึกภูมิใจนะคะว่าเออเนาะบ้านเรามีของดีๆมากมาย ของอย่างเรือพระที่นั่งเนี่ยฮะของดีแต่ว่าพอคนมาบางทีเราก็เขินนะคะอายเนาะว่าทำไมชุมชนเราเป็นอย่างนี้เพราะสภาพชุมชนอย่างอันนี้คือมันชุมชนดูเก่าๆดูโทรมๆนะคะแต่ว่า วิถีชีวิตมันก็จะดู เป็นกันเองแล้วก็ดูเป็นชุมชนที่มีชีวิตอะค่ะแต่สมัยนี้ลองเข้าไป มันก็เป็นชุมชนแออัดนะคะแล้วก็มันจะถึงจะเป็นทางปูนทางเดินอย่างดีแต่คนบางคนก็จะไม่กล้าเข้าไปอะค่ะเพราะว่าคนไม่คิดถึงว่าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจะมาอยู่ในนี้ ซึ่งป้ายบอกทางก็จะมีข้างหน้า คืออันเดียวค่ะ แล้วข้างในก็จะไม่มีอย่างเป็นทางการที่ว่าป้ายที่จะบอกเป็นทางการว่าเอ้ยตรงนี้แน่ใจแล้วนะว่าคือทางไปดูเรือราชพิธี ไม่เชื่อทุกท่านลองเดินเข้าไปนะคะว่าจะไม่กล้าที่จะพาคนที่มีเอ่อชื่อเสียงหรือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เข้าไปอะค่ะนะคะแต่ก็คือถ้าอยาก จะให้ดีขึ้นก็อยากให้ มีความร่วมมือหรือว่าความช่วยเหลือที่เข้าไปอย่างเป็นรูปธรรมอะค่ะแล้วเข้าไปช่วยอย่างต่อเนื่องจริงจังเพราะเมื่อสมัยก่อนเคยมีที่ขอเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะคะแต่ก็จะผ่านทางพวก ชุมชนผู้ผู้สูงอายุอะฮะแต่เข้าไปได้สักพักๆหนึ่งแล้วก็หายไปไม่เป็นการต่อเนื่องอะค่ะ นะคะ
จากวิถีการใช้ชีวิตริมน้ำใกล้ชิดกับธรรมชาติ เมื่อสภาพเมืองเปลี่ยนคนเปลี่ยนเศรษฐกิจเปลี่ยนชุมชนที่เคยอยู่อาศัยแบบ สบายๆหลวมๆหน่อยก็กลายเป็นชุมชนแออัด
ใช่ค่ะ
และตอนนี้ก็เป็นทางผ่านที่จะไปสู่โรง
เรือราช
เรือพระราชพิธี แต่ว่าก็ถูกละเลย
ค่ะ
หมายถึงว่าอยากจะให้มีการพัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้
ใช่ค่ะ
เนาะ อาจารย์นิรมนคะ ตัวอย่างของคุณสุกัญญาเนี่ย เป็นหนึ่งในตัวอย่างหลายๆชุมชนเนาะ ที่มันค่อยๆเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้น โดยที่คนในชุมชนเอง ก็รู้สึกแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เพราะมันมีผลกระทบจากส่วนอื่นๆด้วย
ค่ะ